ถ้าเกิดว่าใครเคยลองไปกินติ่มซำประเภทจีบปูจีบกุ้งตามภัตตาคารใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็คงจะต้องติดใจรสชาติอย่างแน่นอนเลย ว่าเขาทำยังไงนะ ให้มันนุ่มเด้งหอมสุดๆได้ขนาดนั้นกลืนลงไปแล้วกลิ่นหอมก็ยังคาอยู่ในคออยู่เลยนะคะ วันนี้จะมาพาทำขนมจีบสามกษัตริย์นะคะ มีทั้งปูหมูกุ้งอยู่ในชิ้นเดียวเลย แต่ว่ากินแล้วไม่รู้สึกเลยนะว่ามีหมูอยู่ จะได้รสสัมผัสความเด้งๆของกุ้ง และความหอมแบบหอมแรงมากๆของปู ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปฟรีซแล้วก็ใส่กับซองสุญญากาศส่งขายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครอยากมีอาชีพเสริมห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีกุ้งสดครับ เนื้อก้ามปู สะโพกหมู มันหมูเลาะหนัง แป้งมันฮ่องกง น้ำตาลทราย พริกไทยป่น เกลือสมุทร ผงชูรส ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ เบกกิ้งโซดา เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาหั่นมันหมูกันเลยครับ อันนี้จะเป็นมันหมูเลาะหนังมานะครับ จะไม่มีหนังเลยนะครับ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้พอนะครับ แล้วเรามาหั่นเนื้อหมูกันนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับมันหมูเลยนะครับ สำหรับตัวเนื้อกุ้งให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับ ตัวเนื้อก้ามปูเราแนะนำว่าให้นำไปนึ่งก่อนครับ เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวของตัวปูด้วยนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้พอนะครับ พอเราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำหมูนำกุ้ง แล้วก็นำมันหมูนะครับ มาปั่นโดยเครื่องปั่น Marvel X เอ็ม วี เจ็ดแปดเก้า Premium ตัวนี้ครับ เครื่องปั่นตัวนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งบดสับปั่นซอย หั่นสไลด์ขูดเป็นเส้น ทำน้ำสมูทตี้ ตีน้ำสลัด สามารถทำแป้งโดได้ด้วยนะครับ มีทั้งโถปั่นแห้ง แล้วก็โถปั่นสมูทตี้ให้เราด้วยนะครับ ใบมีดจะเป็นสี่ใบมีดอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะครับ เราจะมาเริ่มปั่นหมูกันก่อนเลยนะครับ เราก็จะนำหมูใส่ลงไปในโถปั่นอย่างนี้ได้เลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ฝาให้ตรงล็อกครับ แล้วเราก็กดปั่นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้จับที่ตัวเครื่องเลยนะครับ เครื่องเราก็ยังนิ่งอยู่เลยครับ เพราะว่าตัวด้านใต้ของเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มดูดสุญญากาศอยู่นะครับ ทำให้ตัวเครื่องปั่นของเรานะครับ ยึดติดกับหน้างานได้ดีเลยครับ และก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองครับ เราก็จะได้หมูสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำมันหมูเข้าไปปั่นด้วยเลยครับ ให้เรายกฝาสีดำตรงนี้ขึ้นได้เลยครับ เราก็เทมันหมูใส่ลงไปได้เลยครับ สำหรับมันหมูนะครับ แนะนำว่าต้องเป็นมันหมูที่เย็นนิดนึงนะครับ เกิดเราไม่ปิดฝาตรงนี้ เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ พอเราใส่ฝาลงไปปุ๊บ แล้วมากดปั่นเหมือนเดิมครับ แป๊บเดียวเองครับ ตัวมันหมูที่เป็นก้อนๆเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้เป็นมันหมูแบบคล้ายๆหมูสับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้จะเป็นตัวเนื้อกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเนื้อกุ้งนะครับ พยายามทำให้แห้งให้ได้มากที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวเนื้อกุ้งเนี่ยยังมีความฉ่ำอยู่จะทำให้ไส้ขนมจีบของเราไม่เด้งได้นะครับ เดี๋ยวเราปรับโหมดนิดนึงนะ พอปรับโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเนื้อกุ้งเราก็ใส่ด้านบนลงไปได้เลยครับ สำหรับตัวเนื้อกุ้งนะครับ เราจะปั่นแบบไม่ให้ละเอียดมากนะครับ เราจะปั่นแบบหยาบๆพอครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ปุ่มตัวนี้นะครับ ซึ่งเครื่องปั่นก็สามารถทำการปั่นเป็นระยะระยะได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เราก็จะได้ตัวเนื้อกุ้งหมูสับกับมันหมูปั่นรวมกันเรียบร้อยแล้วครับมาเทใส่ถ้วยครับอันนี้จะเป็นลักษณะของไส้ที่เราปั่นไว้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเนื้อกุ้งของเรานะครับไม่ได้แหลกละเอียดนะครับก็ยังมีพอเป็นชิ้นๆอยู่นะครับก็จะนำตัวเนื้อก้ามปูนะครับมาผสมกันได้เลยครับ นี่ครับเนื้อปูเน้นๆพอเราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่แป้งมันฮ่องกงตามลงไปนะครับ น้ำตาลทรายพริกไทยป่นเกลือสมุทรผงชูรสถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็เบกกิ้งโซดาครับใส่ลงไปได้เลยครับพอเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สำหรับอัตราส่วนว่าเราใส่อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างก็สามารถนำไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับพอเราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เรานำพลาสติกห่ออาหารมานะครับมาคลุมปิดปากอ่างผสมไว้ครับ คลุมปิดอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำไปหมักไว้ในตู้เย็นนะครับขั้นต่ำสองชั่วโมงครับเพื่อให้ตัวไส้ของเรานะครับเซ็ตตัวดีแล้วก็แข็งเกาะกันนิดนึงนะครับช่วงที่เรากำลังพักไส้ไว้ในตู้เย็นอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมแครอทเอาไว้ป้ายหน้าขนมจีบกันเลยครับเราก็จะหั่นแครอทให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ วันนี้เราจะใช้ผู้ช่วยมือหนึ่งของเรานะครับนั่นคือเครื่องปั่น Marvel X เอ็ม วี เจ็ดแปดเก้า Premium ตัวนี้ครับเราจะใช้ในการสับแครอทครับเราก็จะใส่แครอทที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับลงไปในโถปั่นได้เลยครับ เห็นไหมครับใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาทีเลยนะครับสับละเอียดเรียบร้อยแล้วครับต่อไปนะครับเราก็จะนำแครอทตัวนี้นะครับไปนึ่งหรือว่าจะนำเข้าไมโครเวฟก็ได้ครับอันนี้จะเป็นเนื้อแครอทที่เราสับละเอียดครับจะละเอียดมากเลยนะครับนำแครอทไปเข้าไมโครเวฟนะครับ เราก็จะนำแครอทตัวนี้ไปปั่นอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโถกันนะครับนำแครอทเทใส่โถสมูทตี้ได้เลยครับแล้วเราก็กดปั่นสมูทตี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีโหมดสมูทตี้ด้วยนะครับเลื่อนปุ่มตรงนี้ให้ไปตรงคำว่าโหมดก่อนนะครับกดสมูทตี้ได้เลยครับ อย่างที่บอกครับว่าเซตนี้เขาจะแถมให้อยู่สามโถเลยนะครับโถแรกก็คือโถปั่นใหญ่นะครับส่วนโถที่สองก็คือจะเป็นโถสมูทตี้ครับและโถสุดท้ายที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็นโถปั่นแบบเครื่องปั่นแห้งนะครับก็จะเป็นโถเล็กนะครับไว้สำหรับปั่นพวกพริกป่นข้าวคั่วอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแครอทที่เราปั่นครับแผ่นเกี๊ยวนะครับมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวให้เราทำการตัดตรงมุมออกนะครับตัดลงไปอย่างนี้ได้เลยครับ ตัดทั้งสี่มุมเลยนะครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวหน้าตาประมาณนี้นะครับนำแผ่นเกี๊ยวมาวางไว้บนตาชั่งนะครับซึ่งแผ่นเกี๊ยวแผ่นหนึ่งเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณสี่กรัมถึงห้ากรัมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตักตัวไส้เกี๊ยวนะครับใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณสิบห้ากรัมครับรีเซ็ตศูนย์ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นไส้เกี๊ยวที่เราหมักไว้ในตู้เย็นจนครบเวลาแล้วนะครับตักมาก่อนนะครับสิบห้ากรัมครับ เกินได้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับพอเราตักแผ่นเกี๊ยวมาแล้วนะครับเราก็จะยกขึ้นมาครับสิบห้ากรัมก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับพอเราตักไส้มาใส่แผ่นเกี๊ยวเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการห่อเราจะอุ้งมือไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้ตรงกลางครับตักไส้ยัดลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆจีบมาครับ จีบมาให้เป็นทรงอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครกลัวว่าแผ่นเกี๊ยวมันจะไม่ติดกันนะครับมันอ้าอย่างนี้ให้เรานำน้ำเปล่านะครับหรือไข่ขาวก็ได้นะครับมาป้ายๆแต้มไว้ครับ นี่นะครับป้ายๆแต้มๆไว้อย่างนี้ได้เลยครับพอเราห่อเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆครับมาคลุมปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแผ่นเกี๊ยวของเราแห้งกระด้างนะครับแล้วเราก็จะห่อเกี๊ยวส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับเราก็จะนำกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะครับมาเทใส่โถปั่นอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ใส่ให้ตรงล็อกครับ แล้วเราก็จะเทน้ำมันลงไปครับเอาให้ท่วมกระเทียมเลยนะครับ เข้าไมโครเวฟได้เลยครับตั้งเวลาไปที่ห้านาทีครับกรองเฉพาะแต่ตัวน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับที่มาใช้งานครับและนี่ก็จะคือหน้าตาขนมจีบที่เราห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนำตัวขนมจีบของเรานะครับจุ่มลงไปในน้ำเปล่าอย่างนี้ครับ ที่เราทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้แป้งของเราไม่กระด้างเกินไปนะครับ จะนำถาดขนมจีบใส่ลงไปในลังถึงอย่างนี้ได้เลยครับจะนำขนมจีบของเรามานึ่งได้เลยครับ เราจะใช้เวลาในการนึ่งขนมจีบอยู่ที่ประมาณสิบนาทีนะครับพอเรานึ่งขนมจีบครบสิบนาทีแล้วนะครับนำแครอทที่เราปั่นไว้มาโปะใส่หน้าเลยนะครับทีนี้เราก็จะนำไปนึ่งต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ ทาดา หอมกลิ่นปูมากเลยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำน้ำมันกระเทียมเจียวมาป้ายๆอีกทีหนึ่งครับป้องกันไม่ให้ตัวขนมจีบแห้งกระด้างเกินไปนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมจีบสามกษัตริย์ของเราครับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ
อันนี้คือลูกใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย ที่เคยไปซื้อเนี่ยเขาจะลูกนิดเดียวเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองจัดใส่กล่องกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นกล่องเบอร์ อี สองศูนย์ นะครับซึ่งลักษณะกล่องก็จะมีความแข็งๆนะครับแล้วก็จะเป็นล็อกในตัวด้วยนะครับนี่แข็งๆใสๆอย่างนี้เลยครับเรามาจัดใส่กล่องกันเลยนะครับ กล่องหนึ่งก็จะใส่ได้ประมาณหกลูกนะครับ ฝากล่องอันนี้มาล็อกด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันก่อนเลยครับก็สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่บาทหกสิบสอง สตางค์ครับที่ต้นทุนแพงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเราใช้เนื้อก้ามปูอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ใช้เนื้อกุ้งอย่างดีด้วยนะครับพอทำออกมาแล้วนะครับจะได้ทั้งหมดห้าสิบหกลูกนะครับก็จะตกเฉลี่ยลูกละเจ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์ครับ
แต่คือมันไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ มันเป็นลูกแบบจัมโบ้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาไปขายกล่องเท่าไหร่นะ แต่ว่าที่เราเคยไปเห็นร้านหนึ่งที่เขาขายอยู่ในห้างเนี่ย ลูกเล็กครึ่งหนึ่งของเราเลยนะคะ คือขนาดลูกเนี่ยแค่ครึ่งเดียวของอันนี้นะ
เขาก็ขายอยู่ที่เจ็ดลูกห้าสิบบาทครับ
อันนี้คือลูกใหญ่กว่านะ เราก็สามารถที่จะขายให้แพงขึ้นมากกว่าได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปทำขายนะคะ แล้วก็อยากได้รูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์เนี่ย เดี๋ยวเราเอารูปไปลงไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ อนุญาตให้เอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
แค่คอมเมนต์มาว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับนี่ประมาณนี้นะ อื้อหือมาหม่ำพร้อมกันครับอืม
ตากล้องกินมั่งค่ะ เอ้ย ขอกินด้วยนะ
อื้อหือเนื้อปูนี่แบบแน่นๆอื้อหือ
คือแบบ จะบอกว่า
สะใจ
เชฟแว่นเปิดร้านเถอะ <laughs> ขายเป็นแบบติ่มซำแบบเหมือนตามภัตตาคารได้เลยนะคะ คือมันมีความหอมของกุ้ง หอมของปูผสมกันนะ
อือฮึ
แล้วก็จะบอกว่าไม่รู้สึกเลยว่ามีหมูด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่เราใส่มันหมูลงไปด้วย มันเลยทำให้ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ มันเหมือนกุ้งมันเด้งๆอ่ะ แล้วก็ปูมันก็แบบโคตรหอม หอมแบบตะโกนออกมาเลยนะคะ
เคี้ยวทุกคำกลิ่นปูออกทุกคำเลย
ใช่ ทุกขั้นตอนเนี่ยต้องพยายามรักษาความเย็นให้กับขนมจีบของเรานะเนี่ยก็จะเป็นขนมจีบที่เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะ
อือหือ
ไม่ใช่ขนมจีบตลาดนัดนะคะ ตัวนี้สามารถทำส่งขายทั่วประเทศได้เลยนะ ฟรีซนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงซีลนะ สุญญากาศ ขายทั่วประเทศได้เลยแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดจริงๆ พรีเมียมจริงๆ ขายจับราคาสูงๆได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารหลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นหมูสะเต๊ะ หมูปิ้งเตาถ่าน หมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สแซนด์วิชย่าง คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา คอร์สสเต็กห้องแถวคอร์สลอดช่องสายรุ้ง และสุดท้ายก็คือคอร์สที่ขายดีมากๆ นักเรียนเอาไปทำขายแล้ว บอกว่าทำแล้วขายดีทุกคน เพราะว่ามันเข้มข้นมาก ลูกค้าติดใจทุกคนเลย นั่นก็คือคอร์สชาหนืด ซึ่งเป็นชาชง สิบ ชนิดด้วยกันเลยนะคะ นอกจากจะมีชาหนืดแบบที่ใส่ขวดโหลขายแล้ว ก็ยังมีสูตรแถมให้อีก สิบ สูตร เป็นสูตรสำหรับชาที่เอาไว้กรอกใส่ขวดขายได้ด้วยล่ะค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ